สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ พบกันสำหรับวันอาทิตย์ที่ 8 เดือน สิงหาคม 2564 พูดคุยกับผมจำนงค์ ไชยมงคลก็เก็บประเด็นมาพูดคุยกันนะครับรายการตรงประเด็น ก็ถือว่าเป็นรายการที่ เราเอามา แลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็น กับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการ ไม่ว่าจะติดตามรายการผ่านรายการสด นะซึ่งจะออกอากาศถ้าเป็นวันธรรมดานะครับทีนี้ก็ทุกๆวันเนี่ยโดยประมาณก็คือนี่แหละฮะประมาณ 9:45 น.ท่านจะมาเช้านักก็เกรงว่าจะยังไม่ตื่นก็เอาพอเหมาะพอสมพอสมควรมาพูดคุยกัน นะหลายๆสาระหลายๆประเด็น นะท่านผู้ชมสามารถที่จะแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นโดย เป็นลักษณะของการเขียนหรือแสดงความเห็นผ่านข้อความ นะในกล่อง นะตอบโต้กันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่คือตรงประเด็น ก่อนที่จะไปประเด็นที่จะพูดคุยเรื่องการทวงถามนายอนุทินชาญวีรกุลหรือว่าเตือน นะครับ นายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะ เราขอไปเรื่องเมื่อวานสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมครับ ถ้าใครที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองติดตามการชุมนุม ก็จะเห็นภาพอยู่มากพอสมควร ซึ่งผมดูรายการเมื่อวานนะครับพยายามติดตามรายการสดที่หลายฝ่ายก็มีการถ่ายทอดกัน นะผ่านทั้งหลายๆภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ทีวีช่องหลัก ทาง Facebook ทาง YouTube ทางอะไรที่มีการไลฟ์สดกัน ภาพหนึ่งที่ผมเห็นเมื่อวานและมีความรู้สึกหดหู่เป็นอย่างยิ่งคืออะไรรู้ไหมครับ ภาพการใช้ความรุนแรงของภาครัฐ คือถ้าเราดูภายใต้การนำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะเราจะเห็นลักษณะการใช้ความรุนแรงหรือการสกัดกั้นผู้ชุมนุมนี่มาโดยตลอดตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ ปัจจุบันสิ่งที่เราไม่ได้ คาดคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันซึ่งผมมองว่ามันหนักกว่าเก่าด้วยซ้ำไปนะ คือการชุมนุมที่มีผู้เรียกร้อง ในขณะเดียวกันได้ยินเสียงปืนดังปั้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 งนี่นะ ผมว่ามันถ้ามัน สื่อไปถึงประเทศใดแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าอายนะครับ คือการที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาพยายามที่จะไปเรียกร้อง นะไปแสดงอะไรบางอย่าง นะหน้าค่ายทหารหน้าบ้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย แล้วทหารก็ใช้วิธีการสกัดกั้นอย่างเมื่อวานเนี่ยแถว สี่แยกหรือสามแยกดินแดงเนี่ย สิ่งที่ได้ยินก็คือปั้ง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 โอ้นะครับ เจอแล้วยิงเรื่องอะไรเงี้ยมีอะไรกันแล้วยิง นะฮะแล้วก็มีแก๊สน้ำตาโอ้นะครับ คือภาพเหล่านี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น ในสภาวะปัจจุบันนะผมมองอย่างนั้นนะครับอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่อง น้ำที่ฉีดผสมสารเคมีนะครับผสมยาผสมแก๊สอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อให้เกิดอาการแสบๆคันๆ แต่ภาพและก็เสียงที่ได้ยิน ผมรับไม่ได้พูดตรงๆนะครับผมว่าเอ๊ะนะครับวันนี้การใช้ความรุนแรงมันเริ่มจากภาครัฐ คือความรุนแรงของการชุมนุมทุกครั้งนะครับเราสังเกตแล้วมันเกิดจากภาครัฐเป็นตัวก่อเหตุนะครับคือถ้าไม่ผลักดัน ไม่ใช้ความรุนแรงไม่ยิงเขาก่อน โอกาสที่ผู้ชุมนุมเขาจะไปใช้ความรุนแรงเนี่ยมันน้อยเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าเป้าหมายหรือความประสงค์เขาไม่ต้องการใช้ความรุนแรง แต่เกิดจากการกระทำของรัฐก่อน ถ้าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นนั่นก็หมายว่ามือที่สามคำว่ามือที่สามเนี่ยไม่ได้มือจากคนไหนหรอกครับมือจากผู้ไม่หวังดี อาจจะเป็นส่วนหนึ่งจากภาครัฐที่ปลอมตัวเข้ามาแล้วพยายามจะสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะให้มีการปราบม็อบหรือใช้ความรุนแรงลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอด แต่ประชาชนโดยทั่วไปอย่างคาร์ม็อบเนี่ยนะ มันไม่มีอะไรที่รุนแรงหรอกครับ โควิดเขาก็วิธีการป้องกันเขาก็กลัวก็นั่งรถเป็นคาร์ม็อบ แต่เขาต้องการแสดงสัญลักษณ์ให้ประยุทธ์จันทร์โอชาได้เห็นว่าวันนี้คุณบริหารงานล้มเหลว คุณผิดพลาดหลายฝ่ายนะครับออกมาพูด ทั้งเชิงวิชาการทั้งเชิงการเมืองทั้งเชิงความรู้สึกลึกๆของประชาชนปัญหาพี่น้องประชาชนความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนทุกอย่างครบถ้วน ผมก็อยากจะถามว่าการบุกบ้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมันผิดตรงไหนเลยครับ <laughs> การบุกรุกเนี่ยมันต้องบุกเข้าไปใน อสังหาริมทรัพย์หรือบุกไปในบ้านพื้นที่ของเขานะครับแต่ว่าการบุกในลักษณะนี้เขาไม่ได้บุกไปที่บ้านเขาไปแสดงสัญลักษณ์บนถนนวิภาวดีรังสิต ถูกไหมฮะก็ไปแสดงไปประท้วงก็ปล่อยเขาเถอะผมว่าอย่าไปยิงเขาแบบ แล้วเมื่อวานผมเห็นภาพตั้งแต่เช้าเขาแชร์ภาพเข้ามา คือการที่เอา ถังแคปซูลน้ำมัน เอาไปกั้นโอ้โหอันนี้ผมมองว่าท่านผู้ชมเคยได้ดูข่าวบ้างไหมครับที่ คนใช้ ถัง200ลิตรอะถังใส่น้ำมันอะซึ่งถังไม่มีน้ำมันแล้วนะครับ แต่ปิดไว้แล้วเขา เอาไอ้อะไรนะหัวแรงไปเจาะฝาเพื่อจะปาดออกแล้วเบิดตึ้ม จำไม่ได้ตอนนั้นเสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัส รู้สึกจะเสียชีวิตด้วยจำได้อันนี้ขนาดถัง200 ลิตรนะครับเป็นถังน้ำมัน อันนี้เอาถังแคปซูลมากั้นประชาชนแล้วผ้าคลุมไว้ คุณคิดได้ยังไงครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาคุณคิดได้ยังไงครับ ถ้าเกิดเพลิงไหม้เกิดไฟไหม้เกิดระเบิดขึ้นมาความล้มตายมันไม่ได้สูญเสียทั้งฝ่ายเดียวแล้วครับฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐก็สูญเสีย ฝ่ายประชาชนก็สูญเสีย คิดได้ยังไงครับหรือว่าเปิดระบายไปแล้วก็ถังที่ผมเรียนให้ท่านทราบอ่ะขนาดถัง200 ลิตรถังใส่น้ำมันนะครับก็เปิดระบายหมดแล้วนะพอแก๊สไปจอบยังระเบิดตึ้มเลย เมื่อวานได้ยินเสียงส่วนใหญ่จะมาจากตชดตชด1จต2ต3คือหมายความว่าเอาตำรวจตชดเนี่ย มาสกัดม็อบมายิงม็อบ บอกตรงๆนะครับ คือตชดเนี่ยส่วนใหญ่เขาอยู่ตามชายแดน <laughs> นะฮะก็ไม่กล้าเอาตำรวจในเมืองก็ว่าครับเพราะลูกหลานเขาก็อยู่ในม็อบทั้งนั้นน่ะ ก็เอาตชดมาจะเอามาที่ไหนก็แล้วแต่ครับเขาก็คงผมก็เชื่อว่าตชดเองเนี่ยก็ไม่อยากจะเข้ามาหรอกครับ แต่ด้วยคำสั่งรัฐบาลที่ใช้มาตรการลักษณะของการปราบม็อบเป็นหลัก สังเกตหลายอย่างนะครับ ปราบม็อบหนึ่ง ก็อย่างที่เห็นนะครับ กระสุนยางยิงปั้งปั้งปั้งโอ้โหเป็นระยะระยะผมนึกว่าสมัยปี17นะ สมัยคอมมิวนิสต์ล่ะ ผมนี่เป็นคนพะเยาอยู่บ้านนอกอยู่อำเภอปงติดกับอำเภอเชียงม่วน พอตกเย็นมาประมาณทุ่มเนี่ยได้ยินเสียง ปั้ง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  เขาเรียกว่าเป็นดินแดนสีแดง คือคอมมิวนิสต์เยอะแต่ก่อนไปกล่าวหาคอมมิวนิสต์เขา วันนี้อยู่ในเมืองหลวงนะครับ ทั้งวัน ปั้ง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  ยิงโอ้โหผมว่ามันทุเรศนะขออภัยนะครับทุเรศจริงๆกับรัฐบาลที่ใช้อำนาจกับประชาชนอย่างนี้อันนี้ก็ฝากไว้จริงๆนะครับไม่รู้จะพูดยังไงการใช้แก๊สน้ำตาใช้กระสุนยางยิงประชาชนเนี่ยนะครับจะยังไงก็แล้วแต่ครับไม่ควรอย่างยิ่งผมไม่เห็นด้วยนะครับ พอคุณเขายิงเขาเขาก็ต้องโต้มีใครในตั้งเป้าให้คุณยิงล่ะ ใช่ไหมฮะ แล้วก็น้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆมันเป็นใครล่ะครับเขาเป็นลูกหลานเราแล้วก็เป็นอนาคตของชาติทั้งสิ้นแล้วคุณไปปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ให้กับเด็กเยาวชนเนี่ยนะครับ คุณคิดว่าคุณถูกแล้วเหรอประยุทธ์ ผมถามจริงๆนะครับ ปลูกฝังความรุนแรงให้กับอนุชนรุ่นหลังแบบนี้เนี่ย ฝังอยู่ในหัวจิตหัวใจของเขานะครับยิงจะด้วยกระสุนยางหรืออะไรก็แล้วแต่ มันฝังอยู่ในหัวจิตหัวใจ เด็กแล้วก็เยาวชนนะประยุทธ์ คุณน่ะตายไปแล้วถึงวันหนึ่งวันอีกไม่นานคุณก็ตาย ส่วนจะตายดีหรือตายไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งละครับแต่คุณตายแน่นอนทุกคนต้องตายครับ แต่เรายังทิ้ง ความทรงจำที่ไม่ดีอย่างนี้นะความรุนแรงเนี่ย ไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังด้วยการยิงเขาอย่างนั้นเหรอครับ ขอพูดใต้คำนี้จริงๆนะครับคุณทิ้งไว้อย่างนั้นแหละคุณตายไม่เป็นไรหรอกครับ คุณฆ่าคนเยอะยมบาลก็เอาไปทรมาน อันนี้ดูตามตำนาน <laughs> ก็ไปทรมานเป็นลงบ่อนรกอะไรก็ว่ากันไปครับ ใครทำดีก็ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วก็ตกนรก แต่คุณไม่ได้เห็นภาพเห็นการไม่ได้สร้างความทรงจำหรือไม่มีโอกาสจะกลับมาแก้ตัวบอกโอ๊ยขอโทษครับขอยมบาลกลับมาบอกว่าขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับปล่อยให้อนุชนรุ่งหลังเนี่ยหลังๆก็มีความรุนแรงเพราะผมเองนี่แหละครับไปปลูกฝังความรุนแรงให้กับเขาผมยิงเขาเองครับผมสั่งยิงเขาเองครับ ยมบาลคงไม่ปล่อยขึ้นมาจากหลุมนะครับ สิ่งเหล่านี้เราต้องทำงานด้วยสติ และด้วยเหตุและด้วยผลและอย่าใช้อารมณ์ อารมณ์ที่เกิดคืออารมณ์ที่ปกป้องอำนาจของตนเองอันนี้เป็นอารมณ์ที่ไม่สุจริตนะครับ อารมณ์ยังไงก็ไม่เหตุผลอยู่แล้วอะอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล อารมณ์ไม่ใช่เหตุผลอารมณ์ก็ไม่ใช่น้องของพ่อด้วย อาเป็นน้องของพ่อแต่อารมณ์ไม่ใช่น้องพ่อครับ มันมีแต่ความรุนแรงมันมีแต่ความเสียหายประยุทธ์ท่องไว้หน่อยนะครับ อารมณ์ไม่ใช่น้องพ่อคุณนะครับ <laughs> ท่องไว้หน่อย อาเป็นน้องของพ่ออารมณ์ไม่ใช่น้องของพ่อท่องไว้ครับเวลาจะใช้อารมณ์ เพราะอารมณ์เนี่ยมันทำร้ายครับ ทุกฝ่ายเหมือนกันครับแต่ปัญหาว่าใครเป็นคนยั่วอารมณ์ก่อนในทางกฎหมายนะครับ ถ้าใครไปยั่วก่อนเนี่ยนะเขาถือว่าไม่ใช่ผู้เสียหายนะฮะ ประชาชนมาโดยการเรียกร้อง ให้ประยุทธ์ลาออกประยุทธ์แก้ปัญหาให้มันดีแก้ปัญหาให้ล้มเหลวเนี่ยเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องวัคซีนนี่แหละครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมจะพยายามหยิบวัคซีนออกมาดู แล้วก็ทวงถามอนุทิน แล้วลองแสดงความคิดเห็นกันมา เพราะวันนี้ ติดเชื้อที่ 19,983 เสียชีวิต 138 ก็ตายกันเป็นผักเป็นปลาไปทุกวันนะครับ100 200 100 200 100 200 บวัน200 กว่า แล้วเขาไปไล่คุณบนถนนวิภาวดีเนี่ยเขาผิดตรงไหนนะครับ ผิดอย่างเดียวก็คือผิดที่ไปไล่คุณใช่ไหมประยุทธ์ นะครับฝากไว้หน่อยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ อย่ามองชีวิตเป็นผักปลาเลยนะครับวันนี้ตายเพราะโควิด วัน100 200ผมเรียนแล้ว แต่คุณเอากระสุนไปยิง ลูกหลานนะครับแม้จะเป็นกระสุนยางเอาแก๊สน้ำตาไปยิงใส่เขาเป็นร้อยเป็นพันลูกเนี่ย จากการชุมนุมเรียกร้องไล่ตัวเองหรือมาทวงถามตัวเองเนี่ยนะครับ ภาพความทรงจำเหล่านี้ มันเป็นยิ่งกว่าประวัติศาสตร์นะครับ ยิ่งกว่าประวัติศาสตร์เพราะมันจะจำลึกลงไปใน หัวจิตหัวใจของผู้ที่เขามาเรียกร้องครับ อีกหน่อยนะเขาทำกับลูกกับหลานคุณบ้างนะคุณจะทำยังไง ผมถามแค่นี้แหละครับอย่าไปปลูกฝังความรุนแรงครับรัฐบาลเนี่ยถ้ารัฐบาลที่เข้ามาจากประชาธิปไตยจริงเขาจะยอมรับในสิ่งที่การแสดงความคิดเห็นนะครับแต่ก็ต้องยอมรับแหละครับ รัฐบาลแม้จะมาจากการเลือกตั้งแต่สืบทอดอำนาจมาจากการปฏิวัติรัฐประหารนี่คุณไม่ปฏิเสธนะ คุณอย่าฝังเลยครับ มันยิ่งกว่าประวัติศาสตร์นะครับความลึกในสิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นผมเนี่ยผมสมมติผมไปชุมนุมตรงนั้นเนี่ยผมเป็นเยาวชนเนี่ยกับคุณยิงผมอ่ะ ชีวิตนี้ทั้งชีวิตผมลืมคุณไม่ได้ครับผมจำถึงลูกถึงหลานคุณเลยล่ะครับ ผมจำถึงตระกูลจันโอชาถ้าเป็นผมนะครับผมจำถึงขนาดนั้นเลยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับ ก็คุณยิงผมอ่ะ และผมไปเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรคุณน่ะ ก็รัฐธรรมนูญเขียนไว้ไม่ใช่เหรอว่าสามารถเรียกร้องแสดงความคิดเห็นในระบอบประชาธิปไตยได้ผมก็ไม่ได้ไปรุนแรงอะไรกับคุณน่ะ แต่ผมจะไปคุณยิงผมอ่ะ ผมจำชั่วชีวิตนะครับอันนี้คือมันเป็นความจริงอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นผมว่ากลับทบทวนประยุทธ์ออกไปง่ายกว่าไหม คุณลาออกไปคุณยุบสภาง่ายกว่าไหมที่จะต้องมาปลูกฝังความรู้สึกที่มันเลวๆนะครับของการกระทำเนี่ย ฝังหัวจิตหัวใจลงในกลุ่มเยาวชนเนี่ยนะ มันลึกและมันร้ายแรงนะครับมันร้ายแรง ผมว่าคุณลาออกไปดีกว่า อย่าไปฝังความไม่ดีไปฝัง ความรุนแรงในหัวจิตหัวใจของ เด็กแล้วก็เยาวชนเลยครับ นะครับรุ่นเรารุ่นอะไรอยู่ไม่นานก็ตายครับ นะฮะแต่น้องๆลูกๆหลานๆที่ไปชุมนุมหรือคนที่มีความคิดดีๆนะเพื่อบ้านเพื่อเมืองมองเห็นความล้มเหลวของรัฐบาลเขาไปแสดงออก เขายังอยู่อีกนานครับ เขายังอยู่อีกนานกว่าเราถ้าพูดกันตามหลักทั่วๆไปนะครับอายุมันมากขึ้นโอกาสตายมันก็มากกว่า เอาพูดตรงๆนี่แหละ นะเขาอายุน้อยกว่าเขาก็ต้องสร้างบ้านสร้างเมืองต่อแต่ถ้าคุณไปปลูกฝังความรุนแรงเหล่านี้ในสมองของเขาไปแล้วคุณเอาคืนไม่ได้ว่าคุณไม่มีสิทธิ์จะเอาคืนด้วย นะครับอันนี้ฝากกันไว้เอาละมาประเด็นตั้งหัวข้อวันนี้ คือประเด็นการทวงถาม การทวงถาม หรือว่าอย่าว่าทวงถามก็ใช่อยู่ และจะว่าเตือนก็ใช่นะครับ ผมกลัวอนุทินจำนะผู้ชมกลัวอนุทินลืม วันนี้ผมก็เลย ออกมาเตือนไว้ล่วงหน้า นะฮะ ผมออกมาเตือนไว้ล่วงหน้าจากการที่นายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นะฮะ พูดและชี้แจงในสภา บอกว่า ไตรมาส 3 ของปี 64 เนี่ยนะครับ นะฮะไตรมาส 3 ของปี 64 เดี๋ยวผมกำลังหาคลิปอยู่นะ พิมพ์ไปก็ไม่หาเจอนะครับว่าไตรมาส 3 เนี่ย วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยนะฮะเต็มมือหมอเต็มโรงพยาบาล เอามาดูคลิปนี้หน่อย นะฮะมาดูคลิปนี้หน่อยแล้วจะย้อนดีว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ขนาดไหน ถ้าคุณโกหกประชาชนแบบนี้ นะครับ แล้วถึงเวลาไตรมาส 3 แล้วอันนี้มันเดือนสิงหานะครับไตรมาส 3 ก็มิถุนากรกฎาสิงหาวันนี้เป็นวันที่8สิงหาเหลือเวลาอีก 22-23 วัน ผมเลยจะทวงถามนายอนุทินมาดูคลิปกันครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวกันแป๊บหนึ่งฮะ
แอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ย
ผมเปิดกันนะท่านผู้ชมดูกันครับเอาดูนะ
ไตรมาส 3วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยอยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วครับ
อีกทีหนึ่ง
อยู่เต็มแขนของพี่น้องประชาชน
อีกทีนะ
ไตรมาส3วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยอยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วครับ อยู่เต็มแขนของพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ว
เอาละครับ เอาละคือคลิปนี้แหละครับ ผมกลัวนายอนุทินชาญวีรกุลลืมคำพูดตัวเองนะครับ ถ้าเราย้อนไปหน่อยหนึ่งในเรื่องแอสตราเซเนกาวันนี้ต้องคุยเรื่องวัคซีนหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมครับ เพราะบางทีมันเยอะวันๆหนึ่งเรื่องไอ้วัคซีนเรื่องโควิดเรื่องเยอะแล้วก็ผ่านไปวันๆพอผ่านไปวันๆรัฐบาลก็อาศัยการผ่านไปวันๆนี่แหละครับในการยื้อเวลา แล้วก็หาเรื่องใหม่มาคุยอยู่เรื่อย ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ แอสตราเซเนกาเนี่ยมันเริ่มขึ้นทะเบียนอย.นี่ประมาณมกราปี64 20 มกรา อันนี้มีการขึ้นทะเบียนแอสตราในประเทศไทย แล้วก็ 23 กุมภานี่ครม.อนุมัติ แต่เดิมบอกว่าวัคซีนนี่จาก 26 ล้านโดสก็เป็น 61 ล้านโดส อันนี้จริงเท็จขนาดไหนยังต้องดูด้วยนะครับว่าเป็น 61 ล้านโดสจริงหรือไม่ นะแล้ววัคซีนล็อตแรกเข้ามาประเทศไทยนะ28 กุมภา 117,300 โดส แสนกว่าโดสเข้ามาล็อตแรกเลยนะครับ แล้วมาดูในการเอาวัคซีนเข้าในเดือนมิถุนาเนี่ยที่ผ่านมานี่นะครับวัคซีนเข้าเนี่ยประมาณ5,100,000 กว่าโดส เดือนกรกฎาที่ผ่านไปเดือนที่ผ่านมานี่นะครับ วัคซีนเข้ามา2,700,000 กว่าโดส อันนี้ผมข้อมูลจากสื่อ ที่ปรากฏอยู่ทั่วไป 2,700,000 กว่าโดส แล้วอนุทินเนี่ยพูดไว้ก็คือว่า นะครับ พูดไว้เดิมเนี่ยนะฮะบอกว่าเดือนกรกฎามิถุนาเนี่ยนะฮะ มิถุนานะอันนี้ผ่านมาแล้ว วัคซีนแอสตราเนี่ย ที่ผลิตในประเทศไทย จะได้อยู่ที่6 ล้านโดส อันนี้พลาดไปหนึ่งแล้วนะพอมิถุนาเนี่ยปรากฏว่า5ล้านเศษๆเอาก็พลาดนิดหน่อย ไม่ว่ากัน กรกฎาคมนายอนุทินบอกว่า จะเข้ามาที่10ล้านโดส สามารถผลิตได้ที่10ล้านโดส ปรากฏว่าในเดือนกรกฎาเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้2,700,000โดส ห่างกันเยอะนะครับ10ล้านโดสกับ2,700,000โดสก็ตีตั้งประมาณ7ล้านโดส7ล้านเศษๆด้วยซ้ำไป นะครับเกือบ8ล้านอ่ะ7ล้านเศษๆ7ล้านเศษๆแล้วก็ อนุทินบอกว่าที่เหลือเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ กรกฎาพูดง่ายๆคือสิงหากันยาตุลาจนกระทั่งถึงสิ้นปีเนี่ยจะมีแอสตราเซเนกาที่ผลิตที่เข้ามาอย่างน้อยก็คือ เดือนละ10ล้านโดส อันนี้คือ คนที่ชื่ออนุทินได้พูดไว้ และได้แถลงต่อสภา นะครับ ผู้แทนราษฎร นะฮะไว้อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ก็คือว่าเห็นไหม
ไตรมาส 3 วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยอยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วครับ อยู่เต็มแขนของพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ว
อันนี้ก็เป็นคลิปที่เผยแพร่กันทั่วๆไป นะครับเพราะฉะนั้นไม่พูดอะไรมากครับ ถ้านายอนุทินไตรมาส 3วัคซีนแอสตราเซเนกาไม่เต็มมือหมอไม่เต็มโรงพยาบาล คุณ จะทำยังไงดีครับผมว่าไล่เฉพาะประยุทธ์จันทร์โอชาไม่พอครับ ไอ้รัฐมนตรีประเภทถ้ามันพูดแล้วไม่เป็นความจริงต้องไล่ด้วยนะครับวันนี้ พรรคภูมิใจไทยจะแสดง ความเห็นยังไงครับ ถ้าอนุทินชาญวีรกุล แอสตราเซเนกาไม่เต็มมือหมอไม่เต็มโรงพยาบาลในไตรมาส 3จะเอายังไง อันนี้ก็จะเป็นเหตุหนึ่งนะครับที่เขาจะต้องชุมนุม แล้วจากนี้ไปไม่ไล่ประยุทธ์คนเดียวแล้วครับต้องไล่อนุทินด้วยฮะ ถ้าเป็นลักษณะการร่วมกัน พูดโกหก สักแต่ว่าพูด ในทางการเมืองไม่ได้ครับ เพราะการพูดของนายกการพูดของรัฐมนตรีนั้นประชาชนมีความหวังและสร้างความหวัง จะต้องมีการคิดการวางแผนครับวันนี้เศรษฐกิจพังยับย่อยยับระเนระนาดไม่ต้องพูดถึงครับ อาชีพแต่ละอาชีพไม่รู้จะทำมาหากินอะไรเพราะไม่มีงานจะทำ อาชีพคนกลางคืน นะครับจบ ร้านอาหารก็เรียกแค่ว่าจบ ไม่ว่าจะขายอะไรก็จบ รายจ่าย มีอยู่เหมือนเดิมหรือมากกว่าเก่าด้วยซ้ำไป แต่รายรับ ไม่มีเลยหรืออาจจะแทบไม่มี เพราะอะไรเพราะการแก้ปัญหาของรัฐบาลนี้ล้มเหลวจากเรื่องของวัคซีนครับ ไม่เข้า โคแวค ไม่กี่ประเทศนะครับเรียกว่าไม่เข้าเขาเลยในกลุ่มเขาเข้าผมหมดตัวเองไม่เข้าเพราะหยิ่งยโส เพราะวางแผนผิด เพราะไปมองว่าประเทศไทยเนี่ย นะครับแหมมีรายได้ปานกลางซึ่งผิดพลาดล้มเหลวทั้งหมด นะครับวันนี้เอารายการตรงประเด็นทวงถามเรื่องนี้นะครับ กับคุณอนุทินชาญวีรกุล ทวงถามเรื่องนี้กับพรรคภูมิใจไทยครับ เหลือเวลาในไตรมาส 3 อีก20 กว่าวัน ผมก็อยากเห็นนะครับดูที่ว่าแอสตราเนี่ยนะฮะ แอสตราเซเนกาเนี่ย จะเต็มมือหมอเต็มมือโรงพยาบาลจริงหรือไม่เหมือนที่นายอนุทินพูด ถ้าพูดอย่างนี้แล้ว ปรากฏว่าไตรมาส 3ยังมีวัคซีนแอสตราไม่เต็มมือหมอระบุด้วยนะครับแอสตรานะครับไม่รวมถึงไฟเซอร์ที่ได้รับบริจาคมา ไม่รวมเลยนะครับ เผลอๆไม่รวมแอสตราที่ได้รับการบริจาคเช่นเดียวกัน ถ้าไตรมาส 3ผ่านไปแล้วยังปล่อยให้นายอนุทินเป็นรัฐมนตรีที่สามารถพูดยังไงก็ได้แม้กระทั่งชี้แจงต่อสภานะครับ ก็เหมือนกับ รัฐมนตรีแป้ง พูดได้ยังไงในสภามันเป็นแป้งโอ้โหเล่นกันแบบ ไม่รู้สึกรู้สาไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าคนฟังเขาจะเป็นยังไง เหมือนคนฟังไม่มีสมองอ่ะ มันเป็นแป้งนะที่เป็นเรื่องเฮโรอีนอย่างนี้เป็นต้นเหมือนกันครับ รัฐบาลนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้ทั้งหมดจบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์วันนี้ไปดูด้วยครับไข่เริ่มจะหมดตลาดแล้วนะครับ ไปดูด้วยบอกไว้ตรงหน้าเลย ไข่เนี่ยเริ่มหายากขึ้นแล้วนะครับเพราะมันต้องกินโปรตีน อย่าให้เกิดไข่ชั่งกิโลเหมือนนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะอีกนะครับ หน้ากากก็สร้างประวัติศาสตร์มาแล้ว ตอนโควิดใหม่ๆวันนี้อย่าสร้างประวัติศาสตร์ไข่เป็นกิโลขายอีกนะแบบอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบริหารนี่นะครับ ถ้าไปไม่ไหวจริงๆถอนตัวนะครับอนุทิน ถอยเลยครับอย่าอยู่เลย นะม็อบคาม็อบวันนี้ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียวนะครับ ก็กระจายไปทั่วประเทศแล้วแม้แต่ยังไม่มากนัก นะครับ แต่ว่าม็อบที่อยู่ในบ้านที่เขาพร้อมจะลุกถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆกับการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลเนี่ยนะครับการใช้ความรุนแรงของรัฐบาลมันจะออกมาสุดท้ายคุณอยู่ไม่ได้หรอก นะประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะลากเวลา บอกว่าเอายังไงต้องรอดูก่อนนะสิ้นปีเผื่อวัคซีนมันจะได้เผื่อวัคซีนมันจะได้ แต่ปัญหาวันนี้ถ้าดูจากการคำนวณแล้ว การฉีดวัคซีนเนี่ย ต่อวันต้อง 550,000 โดยประมาณแล้ว ถึงจะ ครบ 70% ในสิ้นปีนี้นะครับไอ้เรื่องเปิดประเทศเลิกคุยได้แล้วครับประยุทธ์ คิดจะพูดก็พูดคิดจะเปิดก็เปิด นะครับเปิดประเทศ120วัน วัคซีนครบ 70% ก็พูดกันแบบผมก็ไม่เข้าใจเนี่ยสมควรแล้วครับที่ผมบอกว่าเขาบุกบ้านพลเอกประยุทธ์ผิดตรงไหน เขาผิดตรงไหนแล้วครับบุกบ้านประยุทธ์จันทร์โอชาในบ้านหลวงด้วยอ่ะ บ้านที่สร้างกับภาษีอากรพี่น้องประชาชนทั้งนั้นเขาบุกบ้านหลวงเนี่ยผิดตรงไหนแล้วครับ แล้วกระสุนยางไปยิงก็ทำไมล่ะครับ ให้เขาแสดงออกมาดิครับ วันนี้ศาลแพ่งก็คุ้มครองแล้วประชาชนเวลาพูดถึง ความจริงไม่ผิดอยู่แล้วอะตอนนี้นะครับสบาย นะกะว่าจะใช้อำนาจทางกฎหมายปิดปากประชาชนสักหน่อยประกาศพรกฉุกเฉินสร้างข้อกำหนดประกาศข้อกำหนดห้ามพูดเรื่องจริงและเรื่องเท็จ ถ้าพูดนั้นจะทำให้ประชาชนหวาดกลัว โอ้รัฐบาลนี่สุดยอดจริงๆนะครับแต่ว่าก็ยังโชคดีนะครับที่ศาลแพ่งยังคุ้มครอง นะในระหว่างการพิจารณาของศาลอยู่ว่าเอาละคุณจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะคุณไม่มีอำนาจ คุณไม่มีอำนาจจะไปห้ามหรือไปสั่งให้กสทช.เนี่ยปิด Facebook เขา คุณไม่มีอำนาจไปห้ามและการที่บอกว่าการพูดความจริงหรือความเท็จจะให้ประชาชนหวาดกลัวเนี่ยนะครับบอกความจริงไม่ผิดหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้เขียนข้อความไว้และมันก่อให้เกิดการตีความและการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพราะวันนี้วันวันหนึ่งคุณก็ใช้อำนาจอย่างเต็มเหนี่ยวอยู่แล้ว ยังจะไปใช้อำนาจทางกฎหมายปิดปากไม่ให้เขาพูดความจริงอีกอันนี้คือความเลวร้ายของประเทศไทยณวันนี้ที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยในสมัยประยุทธ์นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาต เป็นประเด็นในการทวงถามนะครับ แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงนะครับโดยเฉพาะยิ่งทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับแต่ว่าดูภาคประชาชนเขาไม่ได้รุนแรงอะไรแต่เกิดจากรัฐไปยิงเขา ยิงเขาก็ต้องโต้ฮะ นะดีเขาไม่ใช้วุธยิงตอบ <laughs> มันก็จะแรงหนักแต่ไม่ได้เห็นด้วยนะครับ อนุทินนะครับ ถ้าไตรมาส 3ยังหาวัคซีนไม่เต็มมือหมอไม่เต็มโรงพยาบาลลาออกไปครับเอาพรรคภูมิใจไทยออกไปเลย ประกาศต่อประชาชนว่าผมทำไม่ได้ผมโกหกประชาชนผมประกาศไปแล้วมันทำไม่ได้ เมื่อไม่ได้เพราะประยุทธ์มันยังไงยังไงก็ว่าแล้วแต่นะครับ และผมขอลาออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแสดงความรับผิดชอบในความหน้าบางของผมครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะอันนี้ก็เอาละครับพูดกันแบบตรงไปตรงมาตามภาษาตรงไปตรงมาขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ตรงประเด็นก็อย่างนี้แหละครับใครแสดงความคิดเห็นอะไรก็ว่ากันมาไม่มีปัญหาครับ นะทุกอย่างขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับแม้คำพูดผมก็แล้วแต่ก็กลับไปดูว่าข้อเท็จจริงมันปรากฏที่ไหนอย่างไร นะฮะแต่สิ่งที่เราพูดตรงๆครับไม่ต้องอ้อมค้อมครับ ขอบคุณนะครับเตือนกันทุกวันว่าต้องรักษาตัวเองอย่าไปหวังให้รัฐบาลมารักษายากครับวันนี้วัคซีนหายากยิ่งกว่าไข่ในหินอีก นะฮะและยังประกาศบอกว่า ไตรมาส 3เต็มมือหมอเต็มโรงพยาบาลขยะหรือวัคซีนถามอนุทินด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ